สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า พบพอกันมื้อนี้ก็มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้าบ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเพราะว่าหยังว่าติบ่ค่อยอยู่บ้านพี่น้องเบิ่งอ้วนหน้าไข่อึ้งลึง บ่เห็นหน้าสาวบ้านนาโดนก็อ้วนขึ้นพี่น้องจ้าหน้าไข่อึ้งลึงกะโลดจ้า มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าพี่น้องเป็นตัวเลขจากเจ๊หนองคายค่ะ เจ๊หนองคายนี่ ตัวเลขเพิ่นนี่เลขวิ่งเดินดีเด้อพี่น้องเดินดีอีหลีจ้ะยังบ่หลุด แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นให้นะหลุดจ้าสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายเนาะค่ะเนาะ สาวนาบ่ได้อยู่บ้านจ้ะมามาอยู่นาเด้อค่ะมาอยู่เถียงเอ่อเถียงนาน้อย <laughs> ค่ะ ประมาณนั้นเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องฝนตกแห้งแห้งจ้ะ ตกคอนสีแจ้ง ตกแห้งค่ะอีหลีทางไหนเป็นจังไหนแน่สามารถเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาตอนได้เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขเจ๊หนองคายเจ๊หนองคายฝากบอกว่า เลขวิ่งสายวิ่งจับตาดีๆแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นก็ขอโทษขออภัย ตอนเลขอะทั้งเจเพิ่นบ่อยากให้ดอกเพราะว่าเอ่อเลขจับคู่พลาดแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อเพิ่นบอกว่า ให้สายวิ่งจับตาที่เลขวิ่งจ้ะเลขในตารางเพิ่นก็หลุดค่ะงวดบางหัน งวดนี้ก็เลยขอเพิ่นเพิ่นก็เลยส่งมาให้ใหม่จ้ะกะย้ำเหมือนเดิมค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งดีๆก่อนสินำไปลงทุนจ้ะเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างไปเบิ่งตัวเลขจากเจ๊หนองคายในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกันเลยจ้า สาวบ้านนาได้เอาสถิติงวดเก่าเด้อค่ะเนาะกับงวดใหม่มาเปรียบเทียบให้เบิ่งนำเด้อจ้า เจ๊หนองคายในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนล่างเพิ่นให้แปดกับสามเด้อจ้ะ เลขวิ่งเพิ่นยังบ่พลาดพี่น้องจับตาดีๆที่เลขวิ่งสายวิ่งสายรูดรูดเอาเลยจ้างวดว่างหันกับเขาสองตรงๆจังๆเด้อพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างแปดกับสาม เพิ่นจับคู่ให้มีสามห้า สามหก สามแปด สามศูนย์ สามสี่ สี่เก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และแปดห้าจ้า เอ้งพี่น้อง เลขสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยมัก ชนหลายสำนักแต่เลขตัวเก่าสิออกอีกบ่ นี่จ้ะ สำหรับเลขในตาราง แถวด้านบนมีเจ็ดมีห้ามีสาม แถวด้านกลางมีแปดและแถวด้านล่างศูนย์กับสี่จ้า ผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้สามารถวินในตารางนี่ค่ะเลขในตารางสามารถวินได้เลยจ้ะ พี่น้องเพิ่นบ่จับศูนย์สี่ให้บ่แน่เด้ค่ะเลขในตารางนี่ ศูนย์สี่นี่ กะลองเบิ่งจ้ะแต่เพิ่นเน้นๆให้ก็คือที่เพิ่นติ๊กให้สีแดงๆในตารางนี่มีเลขสามเลขแปดและเลขศูนย์จ้ะ ศูนย์สิมาเบิดปีบ่เนาะนี่เนาะ เอาค่ะก็เป็นสูตรหวยคำนวณเป็นแนวทางเพิ่นเนาะ เจน้องคายก็บอกว่า คิดหลายๆเด้อก่อนสินำไปลงทุนเงินทองมันของหายากเพิ่นก็เป็นห่วงจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เล่นเลขไผดอกเพิ่นเล่นแต่เลขเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิต่อยเลขวิ่งไว้นำแน่แล้วก็เลือกในเก้าหางนี่ตัวใดเป็นตาลงทุนเพิ่นค่อยจับไปจ้ะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเบิดทุกตัวได้พี่น้องมันเป็นสูตรหวยคำนวณเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าซื้อเองแต่เพิ่นนำมาแบ่งปันเพราะว่าเพิ่นก็มักเลขเพิ่นมักอ่าสาบนาเว้านำจ้ะเพิ่นก็เลยนำมาแบ่งปันแล้วก็ อ่าอยากให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่มีโชคมีหมานเพิ่นบอกว่า อย่าลืมทำบุญทำทานนำเด้อว่าซั่นถ้าแม่นว่าบ่มีเวลาก็ทำกับพระอรหันต์ในบ้านก็คือพ่อกับแม่ ตักข้าวคำเดียวให้เพิ่นนั่นก็ได้บุญหลายแล้วพี่น้องจ้ะหาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินนั่นเห็นได้บุญหลายพี่น้อง เพราะว่าพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อกับแม่ บ่ต้องไปกราบไหว้ไสจ้ะกราบไหว้พ่อกับแม่เฮ็ดให้เพิ่นดีที่สุด แล้วค่อยจังแบ่งปัน เนาะค่ะแต่ก็อย่าขาดเด้อค่ะไปวัดไปวานำเฮ็ดให้ครบเนาะจ้ะเพิ่นก็ฝากไว้ซำนี้เพราะว่าเจหนองคายเพิ่นเป็นสายบุญค่ะเพิ่นเป็นคนที่ใจบุญมากเลยค่ะจากที่สาบานาได้เว้าได้คุยกับเพิ่น ก็เป็นคนที่ ใจบุญล่ะค่ะที่ชอบสะสมบุญชอบเฮ็ดบุญตามวัดตามวากับพ่อกับแม่ประมาณนี้เนาะค่ะตามที่ได้เว้ากันรู้สึกว่าเพิ่นก็ ค่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะสำหรับเลขวิ่ง เจ๊หนองคายยังบ่หลุด ก็ลองไปจับเบิ่งค่ะแปดกับสามแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นนั้นมีเก้าหางเหมือนเดิมยังคงเดิมค่ะ งวดวังหันหลุดเด้อค่ะจับคู่แต่ว่างวดก่อนกับเขางวดวังหันหลุดแต่เลขวิ่งยังไม่หลุดจ้ะนี่แหละค่ะเป็นสถิติงวดก่อนที่สาบนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน เนาะค่ะหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้ ค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นเลขฝันแม่นๆ ก็สามารถเว้าสู่กันฟังได้เด้อพี่น้องค่ะผู้ใดดวงดีก็มาแบ่งปัน สายบุญทั้ง เอฟ ซี สาบานน้ำแน่จ้าเนาะค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวจะทวนตัวเลขจากเจ๊หนองคายให้ฟังอีกเทียนึงกันผู้ใดจดบ่ทันแคปหน้าจอไว้ค่ะเพราะสาบนาขึ้นสถิติไว้ให้คู่ด้วยจะได้เบิ่งง่ายๆเนาะจ้ะ ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนล่าง ทั้งเจ๊หนองคายเพิ่นให้มาแปดกับสามจ้า แปดกับสามเด้อวิ่งบนล่างจ้ะ จับคู่มีเก้าหางเหมือนเดิม สามห้า สามหก สามแปด สามศูนย์ สามสี่ สี่เก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดห้า จ้า สำหรับเลขในตาราง แถวด้านบนมีเจ็ด มีห้ามีสาม แถวด้านกลางมีแปดและแถวด้านล่างศูนย์กับสี่จ้า งวดนี้สามศูนย์ศูนย์สามสิมาอีกบ่สนกันหลายอาจารย์หลายสำนัก หลายๆคลิปที่สาวนาลงไปสามศูนย์ศูนย์สามยังเดินดีอยู่ค่ะหลายหลายอาจารย์ยังปล่อยมาอยู่เด้อค่ะ กะลองไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงแต่ผู้ใดมักแค่เลขวิ่งก็จัดแค่เลขวิ่งก็ได้จ้าถ้าผู้ใดมักแลนเนาะ หลายอาจารย์ก็ยังรอเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็น เซียนบางแคหรือว่าเซียนบ้านผือเนาะค่ะหลายอาจารย์ก็ยังตามอยู่ค่ะบ่บางอาจารย์เพิ่นก็ยังบ่ปล่อยเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นขอคำนวณก่อนขอคำนวณคักๆก่อนสาบนาเดียวจะปล่อยจังใดก็ปล่อยแท้แน่นอนจ้ะ สำหรับอบ้านผือเนาะค่ะเพิ่นจะปล่อยวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องจ้ะรอค่ะก็ตามนั้นจ้ะเซียนบ้านผือเพิ่นก็แม่นคือกันค่ะแม่น แม่นคักอยู่จ้ะสำหรับเลขดับแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นก็คือกันค่ะแม่น เอาค่ะคลิปนี้จังใดกะให้พี่น้องไปหาจับสวยฉลากกินแบ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ค่ะขันมักกะกดไลค์กดใช่ก็กดแชร์ค่ะคลิปนี้สาบนากะจะบ่เว้าหลายใหญ่ไปก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าลืมจ้าพอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ